สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สืบเศรษฐกิจ ดิฉันทรายเบญจมาลันค่ะ
ผมจตุรงค์กอบแก้ว วันนี้เราถือว่าเป็นเทปแรก
ค่ะ ค่ะ
ของรายการสืบเศรษฐกิจ ก็เรียกว่าเป็นรายการใหม่ถอดด้าม
อืม
ของค่ายสืบจากข่าว
ใช่ค่ะ
นะฮะ ซึ่งแน่นอนเราก็ จะนำเรื่องราวในวงการเศรษฐกิจที่ ทุกคนอยากรู้
ค่ะ
นะฮะทั้งเรื่องปากท้อง
อืม
ซึ่งน้องทรายนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
การลง <laughs> การลงไปสัมผัสทั้งธุรกิจชาวบ้านทั้ง
<laughs> ค่ะ
เรื่องราวของชุมชน จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง นะในขณะเดียวกันเราก็มีเรื่องที่เป็นเรื่องที่มันในเชิงสังคม
ใช่ค่ะ
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้
อืม
แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็จะพยายามเอาคนที่
ค่ะ
เป็นผู้รู้ในแวดวงนั้นๆมาสะท้อนความคิดเห็น
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยกันหาทางออกว่า เราจะหาออกจากไอ้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อที่จะให้อนาคตของประเทศเราเนี่ยหรือประเทศหรืออนาคตของคนไทยเนี่ยดีขึ้น
ใช่ ใช่
อืม
โดยเฉพาะวันนี้นะคะที่เป็นเทปแรกของสืบเศรษฐกิจด้วย
ครับ ครับ
ก็มีหลากหลายเรื่องราวเลยมาฝากกัน อย่างประเด็นแรกเนี่ยที่พี่ป้อมบอกน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินใต้โต๊ะ
เออครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าข่าวดังมากก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของตึกถล่ม
อืม ใช่ค่ะ
เราก็พูดกันไปในหลากหลายประเด็นแต่ก่อนที่มันจะมาถึงเหตุการณ์ที่มันสะท้อนสังคมในวันนี้เนี่ยมันเกิดมาจากปัญหาที่เรียกว่าเงินใต้โต๊ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย
อืม ใช่ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
ไม่ใช่เรื่องใหม่
เราได้ยินมาตลอดเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นผลกระทบที่ร้ายแรง
ที่ร้ายแรง
มันก็เลยเป็นวงกว้างนะคะ
ที่ร้ายแรงแล้วก็อาจจะนำไปสู่การสังคายนาครั้งใหญ่
อืม ค่ะ
นะเราพูดเรื่องนี้กันมานานแล้วเราก็พยายามที่จะ ให้ผู้มีอำนาจรับผิดชอบเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการสะสางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ถูกเหมือนกับ ละเลยบางหน่วยงานก็หลับตาข้างหนึ่ง
ค่ะ
บางหน่วยงานก็ ถือว่าไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
ขนบไม่ได้เรื่องผิดปกติวิสัยอะไรบางหน่วยงานทำกันเป็นประเพณีเป็นขนบธรรมเนียม
ค่ะ
จนบางคนเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่การทุจริตเป็นเรื่องของความโปร่งใสหรืออาจจะพูดอีกรูปแบบนี้คือว่าเป็นการทุจริตแบบโปร่งใส
มีด้วยเหรอคะพี่
<laughs> ธรรมาภิบาลมีแต่เหมือนมองไม่เห็น
ดูย้อนแย้งแปลกๆ
<laughs> ดูยอดแย่
คือพูดกันถึงขนาดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นถึงขนาดว่าบางบริษัทไม่รับงานราชการเลยนะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าเหมือนยอมรับไม่ได้
ใช่
กับเรื่องการจ่ายใต้โต๊ะหรืออะไรต่างๆ แล้วก็เป็นความยุ่งยาก
อืม
พอเข้าไปรับงานราชการแล้วมีเรื่องแบบนี้มาตลอดนะคะ
อืม ครับ ใช่
อย่างตัวเลขที่น่าสนใจที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามีงานวิจัยด้วยนะคะพี่ป้อม
อืม ใช่เป็นงานวิจัย
ใช่เขาบอกว่า ในแต่ละปีเนี่ยคนทำมาหากินหรือว่านักธุรกิจถึง1ใน3นะคะที่ติดต่อราชการจะต้องเสียเงินให้กับการคอร์รัปชันสูงถึง300,000
อืม
ล้าน
ใช่ คือถ้าเรามองในเชิงแบบว่าเชิงความน่ากลัวหรือว่าเชิงที่มันเป็นความเลวร้ายเนี่ย
อืม
โอ้ต้องถือว่ามันเป็นความเลวร้ายแบบสุดๆเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าอ่ะคนอื่นเขาก็ทำกันอยู่ เราทำมันก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นแต่ถ้าเราไม่ทำ
อืม
<laughs> เราก็ไม่ได้งาน เออไอเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า อย่างที่น้องทรายบอกนะว่า
ค่ะ
บางบริษัทไม่รับเลย
ถูก
เออแล้วพี่ก็ ประทับใจนะว่ามันมี
ค่ะ
บริษัทอย่างบริษัทบางบริษัทหนึ่งอะ ที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะ
ค่ะ
อย่างบริษัทWHA
อา
ซึ่งอันนี้คือนิคมอุตสาหกรรมที่แบบว่า เป็นนิคมอุตสาหกรรมระดับใหญ่ของประเทศเลยนะ
ค่ะ อืม
และเรียกว่าเป็นระดับนานาชาติด้วยเจ้าของก็คือคุณ
ค่ะ
จรีพรจารุกรสกุลนะ
ค่ะ
เป็นประธานกรรมการบริษัทนี้เขาบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มดำเนินกิจการเนี่ย เขาจะไม่ยอมจ่ายใต้โต๊ะเลย
ค่ะ
ไม่ยอมจ่ายเรื่องของ คอร์รัปชันอะไรพวกนี้เด็ดขาด
อืม
จนทุกวันเนี้ยรายได้ของ WHA เนี่ยระดับเป็นหมื่นหมื่นล้าน
โอ้โฮ
และเขายืนยันว่าตั้งแต่เขาทำธุรกิจมาจนถึงวันนี้เนี่ยไม่เคย มีการจ่ายใต้โต๊ะเลยแม้แต่บาทเดียว
นี่
อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างที่เราเห็นเราก็ภูมิใจเราก็แบบว่า
ใช่
อยากเห็น
แล้วเขาก็เติบโตได้
กระแสเติบโตได้และเติบโตได้แบบมั่นคงด้วยแข็งแกร่งด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่บอกว่า ถ้าไม่จ่ายใต้โต๊ะรับงานไม่ได้ถ้าไม่จ่ายใต้โต๊ะเติบโตไม่ได้เนี่ย อันเนี้ย พี่ว่า มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะฮะแต่จริงๆวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เรามี บุคคลสำคัญบุคคลหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ที่จะมาพูดเรื่องทุจริต
อืม
นะฮะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่สังคมรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณอลงกรณ์ พลบุตรแล้วก็ท่านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานสถาบัน FKII Thailand นะฮะก่อนหน้านี้ท่านก็มีตำแหน่งเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ปัจจุบันก็เป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราไปฟังว่าท่านจะพูดเรื่องนี้ยังไงนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อลงกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านวิทยากรทั้งสองท่านแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
ครับครับเข้าประเด็นเลยนะครับพี่อลงกรณ์ครับ วันนี้ดัชนีทุจริตของประเทศไทยเรา เป็นยังไงบ้างครับเมื่อเทียบกับในโลก อยู่อันดับที่ต่ำหรือว่าอันดับที่สูงยังไงบ้างครับ
อันดับของประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ 107 จาก 180 ประเทศนะครับ
อืม
ก็คือ เป็น ดัชนี การรับรู้การทุจริตที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Corruption Perception Index นะครับในทุกปีองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ หรือว่า Transparency International หรือ TI ก็จะจัดอันดับนะครับ ในปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยอยู่อันดับที่ 107 780 ประเทศนะครับ แล้วก็ในอาเซียนเนี่ยเราหล่นจากอันดับ 4 เป็นอันดับ 5 ในกลุ่มอาเซียน 10 ประเทศนะครับ
อืม
โดยได้คะแนน 34 คะแนนจากเต็มร้อยนะครับ
ครับ
ก็ว่าเป็นคะแนนที่ต่ำที่สุดในรอบ 13 ปีนับแต่ปี 2555 เป็นต้นมา
อืม
อืม
ครับ
และที่ก็คือคะแนนที่เราได้รับมาใน 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นคะแนนที่ต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของโลกมาโดยตลอด ก็คือ สถานการณ์ ปัญหาคอร์รัปชันของเราถือได้ว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้อง ร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนนะครับ
อืม
ค่ะ
แสดงว่าปกติ13ปีนี่อันดับเราต่ำมาตลอดแต่ว่าปี2567เนี่ย ต่ำที่สุด ใช่ไหมครับพี่คือ
อย่างนี้ครับคะแนนต่ำสุดครับ
อืม
คือการรับรู้การทุจริตตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
คะแนนและอันดับของเราเนี่ยลดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่าง 255 เนี่ย เราได้ 37 นะครับได้คะแนน
ครับ
37 อยู่อันดับ
อืม
88 ของโลกนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราหล่นมาที่ 34 และอันดับก็หล่นมาเป็นที่ 107
อืม
อืม
ก็เรียกว่าถอยหลังเข้าคลองมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
แล้ว
ครับ
ทั้งอันแนน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ จะปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยวิกฤตเช่นนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะผมถือว่าคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเหมือนมะเร็งร้าย
ค่ะ
อืม
ที่ ศักยภาพประเทศไทย ทั้งปัจจุบันนี้และอนาคต
อืม
อืม
ครับ ไอ้พี่ไอ้ตัวเจ้าที่ว่าเนี่ยเขาดูจากอะไรบ้างอะครับที่ว่าได้คะแนนต่ำขนาดเนี้ย
เขาจะเอาข้อมูลนะครับจาก 9 สถาบัน ไม่ว่าจะเป็น ที่เรารู้จักกันดีนะครับ อย่างฐานข้อมูลจาก WEF World Economic Forum ที่ Davos นะครับIMD นะครับสถาบันที่จัดอันดับเกี่ยวกับขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับของ PIRS ของ PISV ของ WJC แล้วก็ของ EIC เป็นต้น ทั้งหมดเนี้ย9สถาบัน แล้วก็นำมาการ
ค่ะ
ให้คะแนน โดยที่ ในฐานข้อมูลทั้งหลายเนี่ยจะมาจากการประเมิน7ด้านด้วยกัน ด้านที่1ก็คือ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐของประเทศนั้นมีพฤติกรรมการใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางมิชอบ
อืม
2มีอำนาจตำแหน่งทางการเมือง
อืม
มีการทุจริตโดยใช้ระบบอุปถัมภ์และระบบเครือญาติและภาคการเมืองกับภาคธุรกิจมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ
3คือการทุจริตในภาครัฐ ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและตุลาการ4คือ ตัวชี้วัดด้านการติดสินบนและการทุจริต
อืม
5ภาคธุรกิจต้องจ่ายเงินสินบนในกระบวนการต่างๆ 6ความโปร่งใสและตรวจสอบได้ที่เรียกว่า transparency and accountability นะครับในการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐและ7คือระดับการรับรู้การทุจริต นะครับ7ดัชนีนี้ก็จะเป็นฐานที่สำคัญ
ค่ะ
ดังนั้น ที่ประเทศไทยเราเนี่ย มีสถานการณ์ที่ด้านการรับรู้การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นดัชนีที่ลดลงมาทั้งคะแนนและอันดับแล้วก็ คะแนนนี้ก็ต่ำสุดในรอบ13ปีเลย
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ต้องสตพอะไรอีกแล้วอะ
ครับ
ค่ะอย่างเหตุการณ์ในปีนี้เนี่ย
อืม
ก็ยิ่งจะสะท้อนเลยไหมคะ
อืม
ว่าอาจจะทำให้อันดับของเราหรือว่าคะแนนของเรานี่ต่ำลงไปอีกได้อะค่ะคุณอลงกรณ์คิดว่ายังไงบ้าง
ผมว่าถ้ายังไม่มีการ ทุ่มเท การทำงานทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐนะครับในการปฏิรูป ในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเนี่ย เราคงถอยลงไปอีกนี้อีกเยอะครับ
ค่ะ
แต่แค่ของ ตึกสตง.ถล่มเนี่ยมันเท่ากับแสกหน้า เจาะเข้าหัวใจเลยเพราะว่าสตง.เป็นหน่วยงานตรวจสอบ
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ ตึกถล่มเพียงตึกเดียวแล้วก็เริ่มเห็นข้อมูลหลั่งไหลออกมาว่าอาจจะมีปัญหาความไม่ทุจริต นะความไม่สุจริตหรือว่าปัญหาเรื่องความไม่ชอบการก่อสร้างในการประมูลงานในการอะไรสารพัดอย่างตรงนี้ครับ รวมไปถึงเรื่องของมาตรฐานของ วัสดุก่อสร้างและอื่นๆเนี่ย มันจะทำให้อันดับเราแย่ลงรวมไปถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ในหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้น14ก็ดี
อืม
ไม่ว่าเป็นเรื่องของที่ดินไม่ว่าเรื่องเขากระโดงเรื่องอันพายเรื่องอะไรต่างๆนะผมคิดว่าถ้าไม่มีการ enforce อย่างจริงจังนะครับ
ค่ะ
คะแนนเราก็คงจะ ไม่มีทางที่จะดีขึ้นกว่านี้ตำแหน่งอันดับเราก็ลูดลงไปที่สำคัญในการอยู่อันดับ5ของอาเซียนหล่นจากอันดับ4เป็นอันดับ5เนี่ยนะอันดับ6
อืม
7เนี่ยเรามีคะแนนเหนือเขาแค่คะแนนเดียวนะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็
ก็หมายความมีโอกาสที่จะลูดลงไปอยู่บ๊วยๆ
อืม67นี้เป็นใครครับพี่ อืม
ถ้าผิดน่าจะเป็นลาวหรือกัมพูชาเนี่ย
อืม
สองประเทศ
อืม
คะแนนต่างเดียวนั่นเอง
อืมครับมาถึงคำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งนะน้องสายก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าสถาบัน
ค่ะ
FKII นี่ FKII Thailand ใช่ไหมฮะมีเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า Corruption Tech ที่จะมาตรวจสอบไอ้ระบบการทุจริต เครื่องมือนี้มันคืออะไรแล้วมีการทำงานยังไงบ้างครับ
ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ในการเข้ามาสู่การป้องกันและปราบการคอร์รัปชันผมเรียกอย่างนี้ว่า FKII เนี่ย สถาบัน FKII Thailand เนี่ยเป็น Social Enterprise เป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะครับที่ไม่แสวงกำไร เป็น Social Enterprise แบบ 100% เลย โดยมุ่งหวังที่จะใช้ ความรู้องค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ มาสู่การยกระดับอัปเกรดประเทศแต่พอเราทำไประยะหนึ่งเนี่ยรวมทั้งการเชื่อมความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยเพื่อเปิดโอกาสด้านการค้าการลงทุนเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ มันเห็นช่องโหว่อันหนึ่งว่าไม่ว่าเราจะพายเรือนี้ด้วยพลัง และคนมีความรู้ความสามารถอย่างไรเนี่ยแต่ถ้ารูมันรั่วเนี่ยมันพายไม่ไปจริงๆและไอ้รูก็คือการคอร์รัปชันซึ่งมันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนเรียกได้ว่า
ค่ะ
คอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้า
ครับ
แล้วสร้างความไม่น่าเชื่อถือ ของนักลงทุนต่างประเทศนักธุรกิจระหว่างประเทศนะครับคู่ค้าระหว่างประเทศ คือถ้าเขารู้ว่าเราเนี่ยหนึ่งมีการทุจริตเรื่องอำนาจก็คือ มีการไม่บังคับใช้ กฎหมายอย่างเที่ยงตรงเนี่ย นะครับหรือการตัดสินคดีความ โดยที่เกิดความล่าช้าก็ดีหรือเกิดบิดเบี้ยวก็ดีผมถามว่าใครจะมาค้ามาขายใครจะมาลงทุนในประเทศไทยแม้แต่นักท่องเที่ยว
ค่ะ
มาแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย อาจจะถูกทำร้ายแต่ว่า คดีซื้อได้คดีปกปิดได้อะไรทำนองนี้ คือเรื่องคอร์รัปชันไม่ใช่แค่เรื่องคอร์รัปชันเงินทองเท่านั้น แต่ว่าเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการใช้อำนาจอย่าง ถูกต้องเที่ยงธรรม
อื
ดังนั้น
ม
ตรงนี้เป็นช่องโหว่ใหญ่เลยว่าทำไมประเทศไทยเนี่ย จึงไม่สามารถก้าวพ้นการเป็นประเทศรายได้ปานกลางมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ขีดความสามารถในการแข่งขันเราก็ไม่กระเตื้องขึ้นเลย รายได้ประเทศก็ลดลง เกือบ20 ปีแล้วนะครับที่เรามีรายได้ไม่พอรายจ่ายเราต้องกู้เงินมาพัฒนาประเทศบริหารประเทศทุกวันนี้ ก็คือตั้งงบประมาณขาดดุลมา19 ปีต่อเนื่องแล้วเนี่ยแล้วก็ภาระหนี้สาธารณะก็เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นจนจะถึง 70% ของ GDP นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มีหลายมิติมาก
ครับ
ดังนั้น แนวทางแก้ไขปัญหาของ FKII เนี่ยจึงมุ่งทั้งในด้านของเชิงบวกและก็เชิงลบก็คือมาสู้กับเรื่องคอร์รัปชัน แต่ว่าการต่อสู้คอร์รัปชันเนี่ย มันไม่ง่ายเลยครับมันไม่นั้นมันคงไม่มาถึงวันนี้ประเทศไทย การแก้ปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยเรากำหนดไว้5แนวทางนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือการเสริมสร้างธรรมาภิบาล2การมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม3การปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม4สร้างวัฒนธรรมความซื่อสัตย์5คือการใช้เทคโนโลยีนะครับมาสู่การป้องการปราบปรามคอร์รัปชันทีนี้คำถามที่คุณจรงค์ได้ถามสักครู่เนี่ย เมื่อเราเห็นว่า ถ้าเราจะนำ เรือประเทศไทยเนี่ยรัฐนาวาประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้เนี่ย จำเป็นจะต้องอุดรูรั่วนี้ให้ได้มากที่สุดครับให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วในฐานะที่ผมเนี่ยเคยเป็น ฉายาเดิมเคยได้รับฉายาว่าเป็นมือปราบคอร์รัปชันของรัฐสภานะครับ
ครับ
ได้รับการคัดเลือกเป็นดาวเด่นแห่งปีของรัฐสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเนี่ย ใน700คนเนี่ยจะเลือกปีละ1คนเท่านั้นที่มีผลงานดีเด่นและผมได้รับเลือกเป็น บุคคลคนนั้นด้วยการทำหน้าที่ในการเป็นประธาน คณะกรรมการตรวจสอบทุจริตของพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้น5ปีเต็มครับ ก็ได้เห็นเลยว่า เราทุ่มเททุกวิถีทางเลยนะ แต่ว่ามันไม่พอละการหรือว่าหน่วยงานอย่างปปช.หน่วยงานอย่างปปท.หน่วยงานอย่างสตง.หรือว่าทาง DSI เรื่องอื่นที่มีหน่วยงานในการบังคับใช้กฎหมายและการมีส่วนร่วมในการขจัดการทุจริตเนี่ยนะครับตลอดจนองค์กรภาคเอกชนหอการค้าก็ดีสภาอุตสาหกรรมก็ดีสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและรวมไปถึงองค์กรต่อต้าน การคอร์รัปชันนะฮะของภาคเอกชนและอีกหลายเครือข่ายเนี่ย สู้ด้วยวิธีแบบนี้เราเรียกว่าวิธีอนาล็อกครับ
ค่ะ
อืม
มันไม่ได้ผล นะผมก็ โดนคดีหลายคดีนะเพราะตรวจสอบเขาแล้วเนี่ย ก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทบ้างโดนสารพัด แต่ก็เอาตัวรอดมาได้รวม20 คดีพ้นคุกพ้นตารางมาได้
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเอารัฐมนตรีเข้าคุกได้แค่คนเดียวอ่ะ
ครับ
สี่เรื่องที่เราตรวจสอบไปแล้วก็ มันไม่ง่ายเลยอ่ะดูแล้วการคอร์รัปชันมันมีอยู่ทุกหย่อมหญ้านะ ดังนั้นเนี่ยก็จึงมาหาวิธีว่า เราจะต้องใช้การแก้ปัญหาคอร์รัปชันโดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ทางสถาบัน FKI เนี่ยจึงร่วมกับดร.วสันต์ ภัทรอธิคมนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสวทช.ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกแพลตฟอร์ม Traffy Fondue
อาค่ะ
ใน
ครับ
การพัฒนา แพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับโดยใช้เทคโนโลยี AI ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่สุดเนี่ยนะครับ มาสู่การสร้าง คอร์รัปชันฟ้องดูครับ
อืม
อืม จาก
เป็น
ครับ
ทราฟฟี่ฟองดูมาเป็นคอร์รัปชันฟ้องดู
คอร์รัป ชัน ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเราเรียกโครงการนี้โดยรวมว่าโครงการ ใยแมงมุมต้านโกงนะครับ โดยจะมีองค์ประกอบหลักด้วยกันอยู่ 5 ส่วนด้วยกัน 1 ก็คือแพลตฟอร์ม Traffy Fondue นะครับภายใต้ชื่อ Corruption ฟ้องดูนะครับ
อืม
2 คือการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับ 3 ก็คือการใช้ Line Official นะครับในการเชื่อมโยงการแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆเพราะว่าคนไทยเนี่ยเรียกว่าใช้ Line เนี่ย เป็นสถิติเนี่ยนอกจากญี่ปุ่นแล้วประเทศไทยใช้มากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กหนุ่มเด็กสาวนะครับ
ครับ
สามารถ เลย 4 ก็คือ การมีผู้แจ้งเบาะแสที่เราเรียกว่า whistleblower นะครับ
ค่ะ
5 ก็คือการเชื่อมโยงทำงานร่วมกับสื่อมวลชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน นะครับ ภาค สถาบันวิชาการแล้วก็เครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน
อืม
เป็น โครงสร้างหลักๆนะ5โครงสร้างของโครงการใยแมงมุมต้านโกงภายใต้แพลตฟอร์มคอร์รัปชันฟ้องดูนะครับ
อืม
อืมครับครับ
ค่ะคุณอลงกรณ์น่าสนใจมากเลยค่ะแสดงว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยอย่างภาคประชาชนเองอย่างทรายอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่จะแจ้งเบาะแส หรือว่าส่งข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ได้เลยครับคุณทรายคุณจตุรงค์หรือว่า
อืม
ใครก็ตามที่ ใช้ LINE Official นะครับเพียงแค
อืม่
เข้ามาทาง QR code เท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาในระบบของ LINE Official ได้ก็เหมือน LINE Official ทั่วไปนะครับที่ใช้กันง่ายมาก
อืม
เพราะว่าระบบนี้เนี่ยเราต้องการให้ใช้ง่ายที่สุดครับ
อืม
ค่ะ
แต่เนื่องการแจ้งเบาะแสในเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย จำเป็นที่เราจะต้องปกปิดผู้ให้เบาะแส
อืม ครับ
นี่อันนี้สำคัญ
ดังนั้น
นี่
จึงมีระบบ ที่เหมือนเป็นบล็อกนะครับในการเก็บข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะมี inbox เข้ามาแล้วก็จะมี back office ซึ่งทาง ได้รับการสนับสนุนจากสถาบัน FKII แล้วก็อีกหลายภาคส่วนครับ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดี
ใช่ค่ะ
สำหรับประเทศไทยที่จะ แก้ปัญหาเหล่านี้ลงไปได้ในอนาคตแต่ว่าวันนี้เวลาเราสำหรับคุยกับพี่อลงกรณ์รู้สึกว่าจะเวลาเรามีจำกัดเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณ
ค่ะ
พี่อลงกรณ์พลบุตรมากนะฮะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตในเมืองไทยในขณะเดียวกันก็พูดถึงเครื่องมือระดับ AI ที่จะถูกนำมาใช้ในอนาคตปัจจุบันนี้ก็ใช้แล้วใช่ไหมครับ ปัจจุบัน
เราจะเริ่มทดสอบนะครับ ระบบภายในปลายเดือนนี้แล้วก็
ครับ
อืม
เปิดตัวเป็นทางการนะครับก็ขอบคุณรายการข่าวนะครับ
ครับ
คุณสายรงค์ที่ได้กรุณาเป็นรายการแรกเลยนะครับที่
ครับ
มีสัมภาษณ์แล้วก็เปิด
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลย
อ่า ครับ ครับ
เผยแพลตฟอร์ม แล้วก็กำหนดการที่เราจะ launch kick off นะครับ
ครับ
ที่จะต้องไปบรรยาย ที่เชียงใหม่นะครับวันเสาร์นี้ซึ่งเป็นโครงการของปปช.
ครับ
ในการร่วมมวลชนรณรงค์เรื่องการป้องกันปราบปรามคอร์รัปชัน ก็ตั้งใจว่าจะไปเปิด ความคืบหน้าของโครงการและก็ตัวระบบนะเพื่อทดสอบเนี่ย ในวันเสาร์เพื่อทางคุณจรงค์ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ก่อนก็เลยถือโอกาสตอบแทน
ครับ
ด้วยการให้เป็นรายการแรกในการเปิด
โอ้ต้องขอบ
ข้อมูล
อืม
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวสืบเศรษฐกิจของเราก็จะติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้ด้วยนะคะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมกันต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ อืม ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณอลงกรณ์พลบุตรมากเลยนะครับที่มาให้เกียรติกับรายการในวันนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นั่นก็คือ
นี่ เราได้ข้อมูลเยอะเลยนะคะจากคุณอลงกรณ์วันนี้
ใช่ ใช่ แล้วมันทำให้เรามองเห็นความหวังเนาะ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่ ฟังแล้วก็ รู้สึกหดหู่นะฮะเราอยู่อันดับห้า
ทุกวันนี้ยังไม่หายเลยพี่
ใช่ แล้วก็บอกว่า
<laughs> หดหู่อยู่
นำอันดับหนึ่งอันดับหกอันดับเจ็ดอยู่แค่คะแนนเดียวก็คือน่าจะเป็นสปปลาวหรือ
ค่ะ
กับพม่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะหล่นลงไปอีกได้อย่างที่น้องทรายตั้งข้อสังเกตกับ
อืม
คุณลงกรณ์เมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ
กรณีของตึกสตงเนี่ยจะทำให้ดัชนีปี2568ของเราเนี่ย
อืม
หล่นลงไปอีกเปล่า
แล้วอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยคือท่านก็บอกเลยว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เหมือนจี้เข้าไปที่กลางใจ เพราะว่าหน่วยงานที่
อืม อืม
ถูกตั้งคำถามว่ามีปัญหา
ครับ
เรื่องความโปร่งใสหรือเปล่า กลับเป็นหน่วยงานที่คอยตรวจสอบคนอื่น
อืม อืม
นะ
ใช่แล้วต่อไปนี่จะไปตรวจสอบนี่มันจะมีหน่วยงานอื่นที่โอ้โหกริ่งเกรงเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าใช่ไหมฮะอาจจะ
อืม แล้วตกลงใครตรวจสอบสตงคะพี่ป้อม
แต่
<laughs> สตงตรวจสอบคนอื่นทั่วไปหมดเลยตกลงใครตรวจสอบ
เออ ก็เป็นคำถามที่หลายคนถามเหมือนน้องทรายเลยว่าแล้วใครจะไปตรวจสอบ
สตง
อืม
กรมบัญชีกลางไหม หรือว่าก็ยังไม่ใช่อีก
คือจริงๆตอนนี้มันก็ต้องผ่านกระบวนการของสมมุติมีผู้ร้องเรียนเข้าไปมันก็ต้องไปผ่านกระบวนการทางกฎหมายต้องไปสรรหาต้องไปดูว่าพยานหลักฐานที่คุณ
ค่ะ ค่ะ
อ้างถึงคนคนนี้ว่าเขามีส่วนในการ
อืม
ทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในองค์กรสสงเนี่ยคุณมีหลักฐานอะไรแล้วก็มีข้อมูลยังไงบ้างก็ต้องเอาคนที่เป็นพยานเนี่ย
เข้าสู่ขั้นตอนอีกนานเลย
เข้าไป ให้กับทาง DSI
โอ้โห
ที่มา <laughs> ซึ่งรับเป็นคดีพิเศษซึ่งโอ้ต้องใช้เวลา
คือจริงๆทรายตามข่าวมานานมากเลยแล้วทรายพยายามหาคำตอบมานานมากเลยว่า
ครับ อืม
แล้วใครจะเป็นคนตรวจสอบเนี่ยกรณีเนี้ย
ใช่ แต่ว่าวันนี้มีนะมีก็เริ่มมีแล้วครับพวก
<laughs> เริ่มมีแล้วนะ
พยานบุคคล
มาแล้ว
พยานข้อมูล ที่เข้าไปหา DSI ก็ไปเหมือนกับไปให้หลักฐานเหล่านี้เอาไว้แต่การตรวจสอบเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ต้องตามดูกันต่อไปแล้วฮะว่ามันจะออกมา เป็นรูปธรรมยังไงบ้าง
อืม
แต่อย่างน้อยๆเราก็มี เครื่องมือใหม่ๆที่ถ้าลองก็
อ่าใช่ค่ะ
ที่เราหวังว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่ให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วม ในการสะท้อน สิ่งที่คุณเห็น ใกล้ตัวในพื้นที่ของคุณในชุมชนของคุณ
ใช่แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการปกปิดความลับ
ครับ ครับอ่าใช่
อันนี้เนี่ยทรายเห็นด้วยมากๆเลยเพราะบางทีเราอยากแจ้งเนาะแต่เราก็
อืม เราก็กลัว <laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวจะมาถึงตัวเราหรือเปล่าเอ๊ะเราแจ้งไปแล้วมันจะมีอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่
แบบเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าเขามีกลไกในการแบบปกปิดเก็บความลับว่าใครเป็นคนแจ้งอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยนะคะพี่
เออ ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนระบบบล็อกเชนที่แบบมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
ค่ะ
เรียกว่าปลอดภัยสูงเลยว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ จริงๆไซเคยใช้ Traffy Fondue หลายรอบนะเอาจริงๆ
อืม ครับ
เพราะว่าเราสามารถแจ้งปัญหาใช่ไหมคะอย่างสมมุติว่า
อ๋อครับ ฮะ
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็แจ้งไปได้เลยไฟไม่ติดทางเท้าพัง
ครับ อืม อืมอืม
หรือว่ามีรถมาจอดในที่ที่ไม่ควรจอดแล้วมันแบบกระทบกับการจราจรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไซใช้บริการบ่อยนะ
อ๋อครับ
แล้วเขาแก้ให้นะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าระบบของเขานี่มันถูกดีไซน์มา ในระดับมาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือมาต่อยอด
อืม
ให้มันกลายเป็นระบบฟ้องดู
อ่า
<laughs> ฟ้องดู
ใช่
ลองฟ้องดู
ลองเอาไม่ใช่ว่าเรื่องร้องเรียนบ้างซิแต่ว่าชี้แบบชี้ช่องว่าเอ้ยตรงเนี้ยไม่ชอบมาพากลแล้วนะไม่โปร่งใสมีการทุจริตเกิดขึ้นไปตรวจสอบหน่อยได้ไหม
เออ อืม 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 อืม
นี่
ซึ่งมันก็ ต้องยอมรับว่าวันนี้โดยสภาพของสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้ ระดับเจ้าหน้าที่เองอาจจะแบบดูแลไม่ทั่วถึงใช่ไหมแต่
ค่ะ
คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆก็ จะสามารถสะท้อนออกมาได้เพราะเห็นภาพเห็นอะไรอยู่ทุกๆวัน
อืม ใช
นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันพอแจ้งไปแล้วเนี่ยข้อมูลมันถึงเลยไง
่ ค่ะ
มันไม่ต้องไปผ่าน กระบวนการหรือว่าไปผ่านขั้นตอนการจัดส่งจากตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มัน
อืม
ถึงคนที่รับเรื่องเลย
ใช่ อีกอย่างหนึ่งเมื่อสักครู่เนี้ยคือการทุจริตความไม่โปร่งใสมันไม่ใช่อยู่แค่เรื่องของเหมือนตัวเงินงบประมาณอะไรเท่านั้นนะแต่ว่าเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเองอันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ ใช่อืม
นี่เคสเยอะมากเลยไม่รู้จะยกเคสไหนเลยค่ะพี่
คือ
ว่าเอ๊ะกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ยเราจะยังเชื่อถือได้ไหม
คือ เออ คือหลายๆเคสมันก็ถูกลืมนะ นะหลายๆเคสที่มันเคยเป็นเคสที่แบบโอ้โหโด่งดังแต่พอถึงวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังนึกไม่ออกถึงเคสในอดีตซึ่งบางหลายๆเคสก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ถูกต่อเนื่องนะ
เอาแต่มีบางเคสเนี่ยเพิ่งกลับมาเป็นถูกดำเนินคดีอีกรอบหนึ่ง
ก็ อืม ครับ
ใช่ไหมอย่างเพิ่งมีอดีตอัยการเนี้ยถูกดำเนินคดีอีกรอบหนึ่งแต่ว่า
อืม อืม
ใส่เคยได้ยินที่คนเขาพูดว่าความยุติธรรมที่มาช้าก็คือความไม่ยุติธรรม
ครับ เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
บางทีมันช้าไปไหม
เออมันช้าจนแบบจนบางทีมันถ้ายังดีนะฮะบางคดีในอดีตเนี่ยมันมีระยะเวลาไง
<laughs> อ่า
ว่าจะพ้นจาก สามปีห้าปีหมดอายุความนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้เท่าที่ทราบก็รู้สึกว่าทุกคดี
หมดอายุความ ค่ะ
มันสามารถที่จะ สืบหาความผิดได้โดยไม่มีระยะเวลากำหนด นะฮะมันก็ทำให้แต่ว่า
อืม
ก็อย่างว่านะบางคดีหลายๆคดีมันก็ถูกลืม
ใช่
มันก็ถูกลืมแล้วก็ปล่อยปละละเลย
ค่ะ
นะฮะอย่างที่เขาบอกว่า คนรวยนะ อำนาจมันมาพร้อมกับเงินตราอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> นะ
เออ
ก็ปฏิเสธไม่ได้
ทุกวันนี้ <laughs> วันนี้เราก็ยังเห็นอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ